ธรรมวิธีลดเคราะห์บรรเทากรรม เสริมดวงสิริมงคลด้วยพลังบุญศักดิ์สิทธิ์ สิทธิการิยะพระอริยเจ้า ได้ถ่ายทอดธรรมวิธีเพื่อโปรดสัตว์ให้มีสุข พ้นทุกข์พอสรุปได้ความดังนี้ เรื่องบุญเรื่องบาปกรรมกำหนดที่พุทธศาสนากล่าวไว้เป็นเรื่องจริง เพราะถ้าไม่มีบุญไม่มีบาปแล้ว มนุษย์เราต้องเกิดมาเหมือนกันหมด แต่เพราะมีบุญมีบาปจึงเป็นเช่นนั้น มีดีมีชั่ว สุขทุกข์ รวยจนมีโชค มีเคราะห์ ดังได้อธิบายในเบื้องต้นว่า สุขทุกข์เกิดจากบุญบาป กรรมดีกรรมชั่ว ดังนั้นการที่จะหลีกพ้นจากทุกโทษ เวรภัยเคราะห์ร้ายทั้งหลาย ก็ด้วยพลังของความดีที่ตนเองได้สร้าง เป็นเกณฑ์หลักแล้ว ยังสามารถพึ่งพาพระรัตนตรัย ตลอดจนเทวฤทธิ์ รวมพลังบุญศักดิ์เป็นแสงสว่างแก่ชีวิต เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีงามของตนและคนอื่น ธรรมวิธีลดเคราะห์บรรเทากรรม แก้ววิเศษมีค่ามหาศาลประมาณค่ามิได้ เป็นที่พึ่งได้จริง คือพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จึงให้ตั้งนะโมนมัสการบูชาพระ ถึงไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทางศรัทธามั่นคงย่อมเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นแก้วสูงสุดในสามโลก ศีลรักษาให้มีกายวาจาเป็นปกติ คือส่งผลให้เกิดในที่สุคติ เทวดารักษาไม่ไปในทางเสื่อม
บางท่านบอกว่าศีลรักษายาก แต่จริงๆแล้วทุกท่านสามารถรักษาได้ อย่างน้อยข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดี บางท่านมีปัญญาก่อนนอนรักษาศีลแปด ตื่นนอนรักษาศีลห้า
อย่างน้อยก็มีกำไร เพราะตอนนอนรักษาศีลได้อย่างแน่นอน ช่วยชำระกิเลสให้เบาบางลง และเป็นบุญสำคัญ ที่จะรองรับความดีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทานส่งผลให้มีทรัพย์ ทานมีหลายระดับแตกต่างกัน ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ พระอริยเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าย่อมมีอานิสงส์แตกต่างกัน ไปจนถึงสังฆทาน วิหารทาน ธรรมทาน และจนถึงที่สุดคืออภัยทาน ถ้าบำเพ็ญอยู่เสมอย่อมยังผลให้เกิดความคล่องตัว ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆ คือ หาภาชนะอันสมควรตั้งอยู่ในที่บูชา แล้วนำเงินไปใส่ไว้ในภาชนะนั้น สวดมนต์ไหว้พระ เจริญพระคาถาปัจเจกพุทธเจ้า สะสมไว้เต็มหรือมีโอกาสก็นำไปทำบุญ ทำทุกวันเห็นผลทั้งทางโลกและทางธรรม การเจริญภาวนาเป็นบุญกุศลมหาศาล เพราะสามารถปราบกิเลสได้หลายตัว ตั้งแต่เริ่มตั้งตา การสวดมนต์สามารถบำเพ็ญได้ครบ
ทั้งกายวาจาใจ เช่นกายพนมมือนอบน้อม ปากสวดมนต์สรรเสริญคุณพระ ใจระลึกถึงคุณพระ ผู้ที่สวดด้วยความเคารพตั้งใจเลื่อมใส ยังให้มีบุญประมาณมิได้ ทั้งยังเกิดสวัสดิมงคล
ผู้ที่ฆ่าสัตว์ใหญ่ฆ่ามนุษย์ โดยเฉพาะทำแท้ง เป็นบาปก่อให้เกิดทุกข์อุปสรรคทั้งหลายในชีวิต นานาประการ ให้ทำบุญด้วยพระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วขึ้นไป ผ้าขาวหรือไตรจีวรถวายสังฆทาน อธิษฐานขอบุญพระพุทธเจ้า บุญศักดิ์สิทธิ์ นำพาดวงจิตไปวิมานบุญ ขออโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขด้วยพุทธบารมีธรรม หรืออาจจะสร้างพระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้ว อธิษฐานเป็นพระพุทธรูปบูชา อโหสิกรรมพิเศษของเรา โดยเชิญดวงวิญญาณของบุตรมาเป็นเทพรักษาประจำองค์พระ ทำการอัญเชิญด้วยการสวดพุทธคุณและพระคาถาต่างๆ ขอบุญพรพุทธเจ้าส่องนำทาง ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตามากๆ เพื่อชำระจิตใจให้สะอาด ผู้ที่เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอายุสั้น ควรทำบุญด้วยการช่วยชีวิตสัตว์ อธิษฐานแผ่เมตตาอโหสิกรรม ทำบุญด้วยยารักษาโรค หรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือด้านการแพทย์ บำรุงพระเณรผู้อาพาธเจ็บป่วย ผู้ที่สมบัติชิบหายด้วยเหตุต่างๆ จงทำใจอย่าเสียดายกับทรัพย์นั้นๆ ทำใจให้เป็นบุญมาแทนที่ ให้อธิษฐานสมบัติทั้งหลายที่สูญไป ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต ขอพิจารณาบูชาแก่พระไตรลักษณญาณ พระอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ขอสมบัติทั้งหลายทั้งทางโลกทางธรรม หลั่งไหลเข้ามาเป็นหมื่นเท่าทวีคูณ และควรให้ทานตามโอกาส บางท่านที่เป็นหนี้สงฆ์หนี้สินทรัพย์หนี้สิน หนี้เวรหนี้กรรมกับผู้หนึ่งผู้ใด ทั้งชาติก่อนชาตินี้ ให้อธิษฐานสร้างพระชำระหนี้ถวายในพระศาสนา อาจจะเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไป จนถึงสี่ศอกหรือมากกว่านั้น อธิษฐานชำระหนี้และปิดทองคำแท้ที่องค์พระ ตั้งแต่สามแผ่นขึ้นไปหรือทั้งองค์ก็ยิ่งดี พร้อมปัจจัยศรัทธา เขียนหน้าซองถวายชำระหนี้สงฆ์หนี้สินทรัพย์หนี้สินหนี้เวรหนี้กรรม ขอให้หมดหนี้มีสินด้วยพระพุทธรัตนตรัย เป็นแก้ววิเศษประมาณมิได้ ทุกข์เพราะความรักเพราะเคยทำชั่วเรื่องความรักไว้ ให้ตั้งใจรักษาศีล ถือบวชแล้วเจริญปัญญาให้มากๆ ความรักไม่ได้ทำให้ผู้ใดทุกข์ แต่ทุกข์เพราะการยึดติดไม่ปล่อยวาง ปรารถนาที่จะครอบครองจึงเป็นทุกข์ ดังนั้นจึงควรรู้จักให้รู้จักรัก โดยไม่หวังผลตอบแทน และที่สำคัญจงรักตนเองให้มาก ทำชีวิตให้มีคุณค่าเพื่อตนเองและคนที่เรารัก และคนที่เราทุกข์เรื่องคู่ครอง ให้พิจารณาว่าอาจจะมีหนี้เวรหนี้กรรมต้องชดใช้ ให้จุดเทียนหนึ่งคู่ ธูปห้าดอก ดอกไม้ห้าสี ถ้าเป็นดอกกุหลาบได้ก็ยิ่งดี อธิษฐานบูชาพระ หากแม้นมีหนี้สินหนี้เวรหนี้กรรมขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันน้อมจิตระลึกถึงบุญกุศลที่เคยสร้างร่วมกันชักนำดวงจิตให้คิดดีต่อกันแล้วแผ่เมตตาให้มากๆย่อมเกิดผลดีตลอดทั้งให้พิจารณาสิ่งที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกันอะไรควรไม่ควรแก้ไขตามเหตุไม่ใช้อารมณ์ต้องแก้ไขด้วยสติปัญญา ผู้ถูกหลอกลวงเพราะเคยทำชั่วทางวาจาให้ตั้งใจรักษาสัจจะในสิ่งที่ดีงามเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นตั้งสัจจะว่าจะสวดมนต์ทุกวันก็ทำให้ได้พูดแต่สิ่งดีงาม ผู้มีสติไม่ดีอาจจะเพราะเคยทำชั่วในสิ่งที่มึนเมาจึงให้งดของมึนเมาทั้งหลายเพื่อสร้างสติอธิษฐานว่าจะดื่มจะสูบให้น้อยลงและเลิกละหากทำได้ก็ชนะตัวเอง ผู้เลี้ยงลูกหลานไม่ได้ดีควรสั่งสมกตัญญูกตเวทิตาธรรมอธิษฐานขอพรพระแจกหนังสือธรรมะเพื่อสั่งสอนคนให้เป็นคนดีควรป้อนข้อมูลดีๆไม่ควรแช่งด่าลูกหลานถ้าใครแช่งด่าไว้มากๆควรสวดมนต์ขอถอนคำแช่งด่าเปลี่ยนคำอธิษฐานในทางที่ผิดเป็นทางที่ดีบางท่านที่อยู่ที่อาศัยเป็นทุกข์ก็ให้ตั้งขันน้ำที่หน้าพระเจริญพระพุทธมนต์ต่างๆจุดเทียนทำน้ำมนต์เวลาดับเทียนก็ขอให้ดับความทุกข์ความเร่าร้อนทั้งหลายและแผ่เมตตาพรหมวิหารอุทิศบุญกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่เทวดาสรรพชีวิตทั้งหลายอธิษฐานขอน้ำพุทธบารมีไปประพรมให้ทั่วบริเวณบ้าน ขอบันดาลให้สิ่งที่ร้ายกลายเป็นดี บางท่านอายุถึงเบญจเพสดวงไม่ดี เนื่องจากสาเหตุใดๆก็ตามไม่ว่าราหูเข้าพระเสาร์แทรกเราอาจจะทำพิธีบูชารับส่งรวมกันทุกพระองค์พร้อมกันทีเดียวก็ได้โดยหาเทียนใหญ่พอประมาณปิดทองคำแท้อธิษฐานเป็นเทียนเสริมดวงสิริมงคลดวงชะตาชีวิตให้แต่งดอกไม้ธูปเทียนภาวนาสวดอิติปิโสนพเคราะห์เต็มสูบบูชาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาดวงขอให้กลับร้ายกลายเป็นดีที่ดีแล้วก็ขอให้ดียิ่งขึ้นไป อาจสวดพระคาถาต่างๆจนหมดเล่มหรือนั่งสมาธิต่อด้วยก็ยิ่งดี กิจการค้าขายไม่ประสบความสำเร็จ ให้พิจารณาแก้ไขเหตุอันสมควรหรือใช้วิธีช่วยคือธูปอธิษฐานให้เอาธูปที่ใช้ทั้งห่อมาทำพิธีสวดอิติปิโสนพเคราะห์และพระคาถาต่างๆแล้วอธิษฐานขอให้เป็นธูปสารพัดดีเวลาใช้ให้จุดปักกลางแจ้งโดยใช้จำนวนตามกำลังวันและสวดคาถาบูชาประจำวันตามด้วยพระคาถาอื่นๆขอในสิ่งที่ดีงามธูปนี้สามารถใช้บูชาพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี
บางท่านมีคนทักว่ามีองค์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา ไปรับขันรับพานมาปรากฏว่าไม่ดีขึ้น แย่ลงกว่าเดิม หรือถูกหลอกลวงให้เสียเงินเสียทอง อันนี้ให้พิจารณาให้ดี มีอีกวิธีหนึ่ง ให้จัดธูปห้าดอก เทียนห้าเล่ม ดอกบัวห้าดอก หรือดอกอะไรก็ได้ที่หาได้ ตั้งขันบูชาถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาตน องค์ครูบาอาจารย์ทั้งหนึ่งร้อยแปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นมิ่งเคารพ ให้ตั้งขันห้านี้ในวันดี เช่นวันพฤหัสบดี โดยตั้งชุมนุมเทวดาสมาทานศีล สวดมนต์บูชาและแผ่เมตตา การกินมังสวิรัติงดเว้นเนื้อสัตว์ นอกจากจะให้ใจเบากายเบา ย่อมช่วยให้ปริมาณการฆ่าสัตว์ได้ ร่างกายสะอาดเทวดาย่อมรักษา ให้พิจารณาเป็นเพียงธาตุ แผ่เมตตาเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนอย่าลืมสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตาจะยังผลให้จิตใจสบาย ให้นอนหลับสนิท ผู้ที่นอนฝันร้าย แก้ด้วยพระคาถาดังนี้ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะ โยจามนาโปสกุณัสสสัทโท ปาปักขะโห ทุสุปินังอกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ให้เลือกใช้ตามโอกาส ย่อมสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีมงคลชีวิตได้ ทุกสิ่งในโลกเป็นอนิจจังทั้งหมด อย่ามองแต่ภายนอก ให้มองภายในใจของเราบ้าง พระท่านว่าการให้ธรรมทานชนะการให้ทั้งปวง มีอานิสงส์สูงสุด การสร้างหนังสือธรรมทุกหนึ่งตัวอักษร เปรียบเสมือนการสร้างพระหนึ่งองค์ ย่อมมีเทวดามารักษา กำจัดโรคเวรโรคกรรม บรรเทาหนี้กรรมได้ทำให้เจริญรุ่งเรือง อธิษฐานในทางชอบธรรมจะสำเร็จสมปรารถนา ขอขอบคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ